ไปต่อกันกับพี่คำรณเลยดีกว่า อันนี้ก็สนุกสนานไม่แพ้กันนะฮะพาไปดูการประกวดควายสวยงามที่อยุธยาครับ
ค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไอ้ทุยไม่ลุยทุ่งแต่ไอ้ทุยลุยโลกแล้วไง I will tell you อยุธยา
นี่คือ
ควายไทย
ควายไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์เฮ้ย
ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์ เฮ้
ชมแม่บางอ่อน สิ้นหอนแล้วได้ขี่ควาย
ไม่มีควายที่ไหนจะยิ่งใหญ่เท่า
ควายไทย
ควายไทย
งาน Thailand Buffalo Heritage ที่กรมปศุสัตว์ร่วมกับภาคส่วนต่างๆจัดขึ้นมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจบลงไปแล้วอย่างสวยงาม
ประกวดควายครั้งนี้เป็นการจัดงานยิ่งใหญ่สุดอยู่ในพื้นที่มรดกโลกนะครับแล้วก็ เป็นจำนวนควายที่เข้ามาจำนวนมาก
แต่สิ่งที่ได้คือชื่อเสียงเกียรติยศเงินหมุนเวียนภายในท้องถิ่นการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากควายและมูลค่าของควายปลักไทยที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ
ควายที่เข้ามาแต่ละตัวนี่ถือว่าควายแชมป์ควายเด่นๆดังๆของแต่ละจังหวัดทั้งนั้นเลยไม่มีที่ไหนในโลกที่จัดประกวดแบบเราแบบนี้นะครับ
งานนี้ทำให้ควายไทยมีพื้นที่ยืนอย่างสง่างามและยืนได้ทุกที่ทุกงานด้วย
ประกวดควายชิงถ้วยรางวัลของท่านนายกรัฐมนตรีถ้วยรางวัลของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าวันนี้เราจัดถ้วยยิ่งใหญ่มาให้กับควายไทย
จากควายธรรมดาธรรมดาทำให้ปัจจุบันมูลค่าของมันเติบโตเป็นตัวละนับล้านล้านบาทขึ้นไปแล้ว
ตอนเย็นมีแฟชั่นโชว์ควายไม่มีที่ไหนแน่นอนครับยกเว้นประเทศไทยครับ ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์ครับ
นี่
และทั้งหมดนี้นะคะ เราได้มาจากควาย
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าจากสิ่งไร้ค่าเราสร้างมูลค่าขึ้นมาได้คอวอายอควายขอรับ
ควายไทยควายไทย
พาวเวอร์ไทยแลนด์
ควายไทยจง จง
โอ้ควายไทยวันนี้สดใสมีคุณค่ายืนได้อย่างสง่าหนอคนเลี้ยงควายไทย มันช่วยตอบแทนบุญคุณเป็นเงินก้อนใหญ่เชิญมาเลี้ยงควายไทยชีวิตสดใสแข็งแรง
โอ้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 ย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณควายไทยปัจจุบันไม่ธรรมดาจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้อยุธยา
มันช่วยตอบแทนบุญคุณเป็นเงินก้อนใหญ่เชิญมาเลี้ยงควายไทยชีวิตสดใสแข็ง